เอาแล้วนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่เกมของ Minecraft นะครับ ในแมปที่มีชื่อว่า Let's Play นะครับ ก็แมปนี้ผมไม่ได้โหลดมานะครับแรนดอมเจอเอา สำหรับใครที่อยากได้ซีดก็เดี๋ยวเอามาให้นะครับ ก็เห็นว่ามัน ดูสวยดีนะ แต่ตรงนั้นนะถ้าเอามาทำตกแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็จะสามารถได้เป็นปราสาทเฮียหลังนึงเลย นะครับ ก็ตรงนี้ก็ อุ้ยให้แมปดีว่ะ นะ ผมนี่รีบบอกเลยว่ามันดีนะแบบนี้ ไม่ได้นี่ครับดีมาก สำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเซิร์ฟนะครับแล้วก็ ทำให้เล่นกันนะครับแต่ ผมจะเล่นเวลาไหนผมก็จะบอกนะครับ เซิร์ฟมันจะเปิดเฉพาะตอนที่ผมเล่นนะครับโอเค อ้าวไอ้เหี้ย โอเคนะเรามาถึงเราเจอเหล็กเลย ไม่ต้องทำเหี้ยแล้วล่ะ ต้องดิ เนาะต้องเนาะ โอเคนะคุณรู้ไปก่อนนะครับแล้วเหล็กมาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย แถวนี้ห้ามตัดไม้นะครับเป็นป่าทึบสวยๆดี โอเค นี่กูต้องลงทุนขนาดนี้เลยวะเนี่ย เอาไอเวน กูเฮียอะไร โอเคนะครับเราก็จะมา ตัดไม้กันนะครับ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้คือ นะ ปากกูกับไม้กูเนี่ยมาไม่ให้อยู่ใกล้กันเลยนะครับ โอ้ นะครับแทะไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ได้เองแหละมันก็ได้อยู่แล้วแหละ แทะมา โอ้ นบว่ะเอ้ย เมื่อกี้มันไม่ใช่การแหลกนะครับ มันคือการค้างนะครับโอเค <laughs> มันไม่ใช่การแหลกแต่มันคือการค้างเครื่องกูเป็นเฮียนะตั้งแต่อัปเดตมามันก็ มีอะไรเฮี้ยๆเข้ามาไม่ใช่ดีขึ้นนะ เฮี้ยกว่าเก่าหลายเท่าเลยนะครับ กูเป็นเฮียชอบเอาปากออกจากไมค์นะครับ ไม่ใช่คนติดไมค์นะครับ เมื่อก่อนนี่อยากจะบอกเลยว่า ผมนี่กลัวไมค์ <laughs> ล้อเล่นนะครับ แทะไม้ โอเค กูเห็น setting แล้วกูแบบ ตาเป็นวาว ตาเป็นวาว คือมันยังไม่อะไรอะมีการอัปเดตครับ29 กรกฎานี้ อัปเดตแน่นอนนะครับ Minecraft แล้วผมก็จะเอามาทำให้พวกคุณได้เล่นกันแน่นอนนะครับ ผมจะรีวิวเสร็จแล้วก็ ใต้คลิปนะครับ ใต้ description เลยนะครับ ลิงก์โหลดนะครับ ใต้ description นะครับ เงียบนะครับไม่มีอะไรพูดช่วงนี้ ก็ถ้าผมไม่ค่อยได้อัพคลิปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะอัพเป็นประมาณว่าวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละพูดที่ดีนะ โอเค ก็เนื่องจาก การบ้านมันเยอะนะครับ การบ้านมันเยอะนะ เข้าใจนะ ทุกคนเข้าใจนะ โอ้โห ทึบเลย ทึบเลย ถ้ามองไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยว จะจัดการทำให้ใหม่นะครับ ถ้ามองไม่เห็นนะ Burn it down เกี่ยวที่อะไรกับ burn it down นะครับ ก็ มา pickaxe มา ไม่ใช่มึง ไม่ใช่มึง เห็นเหล็กต้องรีบขุดนะครับ อย่าเก็บไว้ให้พ่อมึงขุดนะครับ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี ไม่ดี เก็บนะครับ เห็นเหล็กต้องรีบเก็บ เห็นเข็บต้องรีบเก็บ นะครับ เกี่ยวที่อะไรกัน โอเค โอเคเลยนะครับ เนื่องจากมันไม่เข้ากันเลยนะครับ ไอแต่ละอย่างที่ผมพูดมา โอเค ผมจะเว้นไว้ช่องรูนึงนะครับ ให้ คุณ ซอมบี้เด็กเดอะแฟตเขาเข้ามานะครับ ทุย ไม่เกี่ยวนะครับ ผมก็เว้นเอาไว้อย่างนั้นนะครับ เพราะช่วงนี้มันยังไม่มีกระจกนะครับ ไม่ได้ มันไม่สวย ไม่สวย ถ้าเสียงผมเปลี่ยนไปก็ต้อง นะ ต้องเข้าใจนะ คนมันโตขึ้นเนี่ยนะ หล่อขึ้นด้วยเฮ้อเกี่ยวเหี้ยกัน โอเค ก็ นะครับน้องผมเขาก็ติดตามช anel ผมอยู่เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าทำไม ผมเนี่ยไม่แคสแบบเปิดหน้า กูก็อยากจะตอบไปเลยนะว่า ไม่เอาเฟ้ย นะครับ ไม่ได้คนหล่อคนหล่อ หล่อพ้องดิ โอเค มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันอีกแล้วนะครับ โอเคแล้วอันนี้จะเก็บไว้ตั้งหาพระแสงอะไรเนี่ย เอาออกดิ เฮ้ย ส่วน Crowing ผมรู้นะว่าอยู่ไหนอ่ะ ตอนเริ่มคลิปมาก็เจอกันไปแล้วนะครับ ครูเนี่ยนะครับครู มันไม่ใช่ครู นะครับ ปึ๊บโอเค โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แน่ใจเนี่ยว่ากูปรับแสงสุดแล้ว เฮ้ย ไปดูเบิร์นดิ โอ้โหโอเคครับแน่ชัดเลยว่าผมเปิดแสงสุดนะครับ ถ้าไม่เปิดสุดนี่รับรองครับไม่มีใครมองเห็นที่อะไรแน่รวมทั้งตัวกูเลย นะ เอาไม่ขุดอีกเอา เดี๋ยว หาครูแป๊บ นะครับ โอ้ย8 นาทีแล้วอะไรวะ โอ้ มีแก้วขี้บนนู้นเดี๋ยวก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ไม่ใช่ของกูคนเดียวโอเค monster จงหายไป นะครับ โอเค ก็ขึ้นไปได้แบบไม่ต้องกลัวตกแล้วเพราะมันไม่มีอะไรมาสอยแล้วตกลงไป เห็นไหมครับพัมพัมพัม ปัญหาคือบล็อกกูไม่พอแน่เลยวะ ต่อไปพยายามต่อนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพราะว่า โอ้ my goodness ปรับให้มันหันหน้าจอง่ายหน่อยดีกว่า มันจะได้ง่ายขึ้นมานิดนึง ปึ๊บปึ๊บ โอเค แทะนะครับ โอเค แทะ แทะ เก็บมา ได้2อันเอง อะไรวะ แทะ โอเค แทะ โอเค ถ้าลงไปแบบบ้าละห่ำนี่ ตายนี่นูน เมื่อกี้กูก็เกือบไปแล้วนะครับ แดกเวลา แดกมากๆ โอ้ คลิปสั้นก็ขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันนะ จากผมเองก็อยากจะให้คลิปมันยาวๆนะครับ แต่มันทำไม่ได้ เข้าใจไหม โอเค อาจจะ โอเค กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็อย่ากระโดดลงไปเด็ดขาดเชียวนะครับ นี่ขนาดกูปิด monster มึงยังอุตส่าห์มาบินแถวนี้ได้อีกเหรอ ไอ้คังขี้ โอเค monster ได้เวลาเจ้าเกิดแล้ว เดี๋ยวนะ ในบ้านข้าก็ห้ามเจ้าเข้า งำงำงำ โอ้โห สว่าง สว่างมากๆ โอเค เดี๋ยวเราตกแต่งบ้านอีกนิดนึง กะจะปิดคลิปแล้วนะครับเนี่ย โป๊ะโป๊ะ โอเค ได้มา3อันนะครับปัญหา อ่ะ วาง วาง โอเค ถามว่าวางที่เนี่ยไหม ไม่ต้องถามกูนะ บอกเลยนะครับ กูเองกูก็ไม่รู้นะว่า นะ วางมันทำไม ไม่รู้ โอเค เดี๋ยว part หน้า ถ้าวันนี้คุณโก๊ตเขามาบ้านผมนะครับ ก็อาจจะ ชื่อในเกมเขาชื่อโก๊ตนะครับ แต่จริงๆเขาชื่อคุณทันนะครับ ถ้าเขามาบ้านผมก็จะ ชวนเขาเล่นนะครับ ถ้าจะถามว่า ผมกับโก๊ตเนี่ย ใครอายุเยอะกว่ากัน แน่นอน ผมแน่นอนนะครับ ดูเสียงก็รู้นะครับ หล่อเหลา นะครับ ไม่เกี่ยว คุณโก๊ตเขาไม่ค่อยพูดนะครับ เรื่องจริงพูดชิบหายละ แต่เขาอัดคลิปเงียบกริบนะครับ ตกแต่งให้สวยงาม ค่อนข้างเปลือง ไม่ค่อนข้างอะเปลืองเลยล่ะ โอเควางไปกระโดดนี่ วางไม่ได้เว้ยวางไม่ได้เว้ยเฮ้ย วางไม่ได้ว่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเออนั่นแหละ นั่นแหละสวย ก็จะถามว่าผมเอาความคิดแต่ละบ้านแต่ละบ้านมาจากไหนก็ ความคิดกูเองนะครับบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันสร้างสวยแต่บางทีไอเดียมันก็ผุดขึ้นมามันก็เลย อาจจะดูสวยไปบ้างบางครั้ง ก็เหี้ยไปเลยบ้านโอเค นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับใครชอบกดไลค์ชอบมากกด subscribe นี้แน่นอนครับขอบคุณมากครับ